สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดระนองเป็นองค์กรหลักด้านการบริหารจัดการระบบสุขภาพเพื่อประชาชน จังหวัดระนองมีสุขภาวะที่ดีภายใต้การนำองค์กรของนายแพทย์นรเทพ อัศวพัชระ นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดระนอง และผู้บริหารทุกระดับปีงบประมาณ 2568 ได้มุ่งมั่นขับเคลื่อนงานตามนโยบายกระทรวงสาธารณสุข ให้บรรลุเป้าหมายประชาชนสุขภาพดี เจ้าหน้าที่มีความสุข ระบบสุขภาพยั่งยืน ด้วยความร่วมมือจากภาคีเครือข่าย ทั้งส่วนภาครัฐ ภาคเอกชน และภาคประชาชนบรรลุผลสัมฤทธิ์ดังนี้ โครงการราชทัณฑ์ปันสุขทำความดีเพื่อชาติ ศาสน์กษัตริย์ ให้บริการดูแลระบบสุขภาพผู้ต้องขังในเรือนจำผ่านเกณฑ์มาตรฐานครบ 6 ด้าน เปิดโฮมวอร์ดตรวจรักษาโรคผ่านระบบเทเลเมดิซีน คัดกรองวัณโรค บริการทันตกรรมเชิงรุก ปรึกษาปัญหาสุขภาพจิต เฝ้าระวังป้องกันโรค และพัฒนาอนามัยสิ่งแวดล้อมในเรือนจำ หน่วยแพทย์เคลื่อนที่ พอสว จังหวัดระนองออกหน่วยบริการประชาชนในพื้นที่ทุรกันดาร 18 ครั้ง มีผู้รับบริการทั้งสิ้น 3,201 ราย โครงการรณรงค์ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด To be Number One สร้างกระแสในกลุ่มเยาวชน ไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด พัฒนาศักยภาพอำเภอและชมรม To be Number One สู่ความเป็นเลิศผ่านการคัดเลือกระดับภาคเข้าร่วมการประกวดระดับประเทศ 4 อำเภอ 17 ชมรม รวม 21 ทีม มีการจัดตั้งชมรม 346 ชมรม และกำหนดวิสัยทัศน์ที่จะขับเคลื่อนจังหวัดระนองเป็น To be Number One ต้นแบบระดับเพชรในปี 2572 การพัฒนาระบบการแพทย์ปฐมภูมิ จัดตั้งและขึ้นทะเบียน PCU และ NPCU เพื่อให้ประชาชนเข้าถึงบริการสุขภาพอย่างมีคุณภาพ โดยแพทย์เวชศาสตร์ครอบครัวหน่วยบริการปฐมภูมิประเมินตนเองผ่านเกณฑ์ และทุกอำเภอผ่านเกณฑ์การประเมินการพัฒนาคุณภาพชีวิตที่มีคุณภาพ พัฒนาคุณภาพโรงพยาบาลตามมาตรฐาน HA โรงพยาบาลระนองพัฒนาผ่านการรีแอคเครดิตขั้นที่ 3 จาก สรพ. พัฒนาระบบมาตรฐานการส่งต่อ พัฒนาคุณภาพด้านวิชาการและสร้างองค์ความรู้ใหม่ร่วมกัน สนับสนุนการทำผลงาน CQI และการนำเสนอใน HA Forum 2025 ยกระดับการบริหารความเสี่ยงเพื่อป้องกันและลดเหตุการณ์ไม่พึงประสงค์ ตรวจประเมินมาตรฐานห้องปฏิบัติการทางรังสีวินิจฉัยในโรงพยาบาลทุกแห่ง พัฒนาคุณภาพโรงพยาบาลตามมาตรฐาน LA พัฒนาศักยภาพบริการ Stroke Unit และคลินิกโรคหัวใจที่ได้มาตรฐานเปิดศูนย์เฉพาะทางด้านมะเร็งนรีเวช การพัฒนางานสาธารณสุขชายแดนและสาธารณสุขทางทะเล จัดประชุมเชิงปฏิบัติการพัฒนาเครือข่ายนักสาธารณสุขชายแดน 31 จังหวัดชายแดน และจัดระบบบริการสุขภาพชาวต่างด้าว จัดอบรมบุคลากรทางการแพทย์และสาธารณสุขได้แก่ หลักสูตรระบาดวิทยาด้านการเฝ้าระวังสอบสวนโรคแก่เจ้าหน้าที่หน่วยปฏิบัติการควบคุมโรคติดต่อ CDCU หลักสูตรลดการตีตราและเลือกปฏิบัติที่เกี่ยวข้องกับ HIV และเอดส์เพศสภาวะในสถานบริการสาธารณสุข 2 รุ่น หลักสูตรการตรวจวินิจฉัยด้วยคลื่นเสียงความถี่สูง ให้แก่บุคลากรทางการแพทย์จังหวัดระนอง 2 รุ่น หลักสูตรเวชศาสตร์วิถีชีวิต Lifestyle Medicine หลักสูตรการจัดทำ mapping จุดเสี่ยง Safety Beach ตำบลเกาะพะยาม และจัดทำคู่มือสาธารณสุขทางทะเลจังหวัดระนอง พัฒนาอสตและอสตน้อย พัฒนาจุดบริการ Health Post ที่มีแรงงานอาศัยอยู่หนาแน่น เปิดดำเนินการแล้ว 31 แห่ง บริหารจัดการระบบบัญชาการเหตุการณ์ภาวะฉุกเฉินภายใต้ EOC ประเมินความเสี่ยงโรคและภัยสุขภาพจัดทำแผนฝึกซ้อม แผนรับสถานการณ์ สร้างระบบเฝ้าระวังโรคในพื้นที่ชายแดนตามระบบ 5 โรค 5 มิติเพื่อรับมือกับสถานการณ์โรคระบาดได้อย่างทันท่วงทีและสร้างนักระบาดวิทยารุ่นใหม่ สนับสนุนงานวิจัยและนวัตกรรมภายใต้ศูนย์การเรียนรู้จำนวน 39 เรื่อง พัฒนาความร่วมมือกับมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาศูนย์การศึกษาระนอง เปิดหลักสูตรสาธารณสุขศาสตร์ มหาบัณฑิตสำหรับบุคลากรสาธารณสุขจังหวัดระนอง พัฒนาระบบการแพทย์ฉุกเฉินครบวงจร พัฒนาหน่วยปฏิบัติการการแพทย์ฉุกเฉินได้มาตรฐาน 32 หน่วยครอบคลุม 19 ตำบล มีรถบริการการแพทย์ฉุกเฉินผ่านการรับรองมาตรฐาน 59 คันและเรือที่ขึ้นทะเบียนในระบบการแพทย์ฉุกเฉิน 20 ลำ ส่งต่อผู้ป่วยสกายด็อกเตอร์ 1 ราย โดยกองทัพเรือภาค 3 ส่งต่อไปยังโรงพยาบาลวชิระภูเก็ต ประชาชนเจ้าหน้าที่และเครือข่ายผ่านการอบรม CPR รวม 9,193 ราย พัฒนาระบบบริการสุขภาพทุกกลุ่มวัย ส่งเสริมให้มารดาและเด็กปฐมวัยได้รับการดูแลอย่างครบวงจรมีคุณภาพได้มาตรฐาน เด็กอายุ 0-5 ปีมีพัฒนาการสมวัยสูงดีสมส่วน ขับเคลื่อนการป้องกันและแก้ไขปัญหาการตั้งครรภ์ในวัยรุ่นเสริมสร้างความรอบรู้ด้านสุขภาพพัฒนาระบบบริการสุขภาพวัยรุ่นที่เป็นมิตร ดูแลสุขภาพผู้สูงอายุที่มีความเสี่ยง ด้านความคิดความจำและด้านการเคลื่อนไหวร่างกาย พัฒนา caregiver รายใหม่ สร้างชมรมสร้างเสริมสุขภาพในรพสตจำนวน 52 ชมรม ประชาสัมพันธ์ มาตรการ 3 อ 2 ส การบริโภคที่ถูกต้องและปรับเปลี่ยนพฤติกรรมสุขภาพ ด้วยการออกกำลังกายอย่างต่อเนื่อง สร้างความรอบรู้ด้านสุขภาพผ่านระบบแพลตฟอร์มสาธารณสุขอุ่นใจ การพัฒนาเศรษฐกิจสุขภาพและการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพจัดทำเส้นทางท่องเที่ยว และส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพผ่านการขับเคลื่อนเศรษฐกิจสุขภาพทั้งภาครัฐ และภาคเอกชนสู่ 1 อำเภอ 1 ชุมชนสุขภาพ 1 ผลิตภัณฑ์สุขภาพ 1 เส้นทางท่องเที่ยว ส่งเสริมผลิตภัณฑ์สุขภาพ ให้ได้รับการอนุญาต และยกระดับคุณภาพของสถานประกอบการเพื่อสุขภาพ โดยผ่านการรับรองมาตรฐานรางวัล 2 แห่งคือน้ำนองฮอตสปาและรักระนองฮอตสปริงสปา สร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจจังหวัดระนองกว่า 200 ล้านบาท สนับสนุนการใช้ยาสมุนไพรทดแทนยาแผนปัจจุบันในสถานบริการสาธารณสุขเพิ่มขึ้น พัฒนาศูนย์ฟื้นฟูสภาพด้วยแพทย์ทางเลือกโรงพยาบาลระนองเป็นศูนย์ธาราบำบัดน้ำแร่ร้อนธรรมชาติ คลินิกกายภาพบำบัด วารีบำบัดการฝังเข็มครอบแก้ว โดยแพทย์แผนจีน และมีแผนพัฒนายกระดับเป็นศูนย์ Wellness Center เพื่อดูแลสุขภาพผู้สูงอายุแบบครบวงจรปี 2570 การพัฒนาการบริการทางการแพทย์และสาธารณสุขสู่ยุคดิจิทัล พัฒนาระบบ telemedicine ในโรงพยาบาลทุกแห่งผู้ป่วยเข้าถึงการรักษาพยาบาลจากแพทย์มากกว่า 8,000 ครั้ง ช่วยลดค่าใช้จ่าย และเวลาในการเดินทางของผู้ป่วย และลดความแออัดในโรงพยาบาล พัฒนางาน HAIT โรงพยาบาลระนองผ่านการประเมินมาตรฐาน HAIT ขั้นที่ 2 โรงพยาบาลกระบุรี โรงพยาบาลกะเปอร์ โรงพยาบาลสุขสำราญ ผ่านการประเมินมาตรฐาน HAIT ขั้นที่ 1 โรงพยาบาลระนองพัฒนาโรงพยาบาลอัจฉริยะผ่านระดับเพชร โรงพยาบาลชุมชนทุกแห่งผ่านระดับเงิน สรุปผลการขับเคลื่อนการดำเนินงานตามนโยบายกระทรวงสาธารณสุขปี 2568 จำนวน 61 ตัวชี้วัดผ่านเกณฑ์ 52 ตัวชี้วัดคิดเป็นร้อยละ 85.25 โดยจัดทำโครงการขับเคลื่อนการดำเนินงานทุกระดับเพื่อแก้ไขปัญหาด้านสาธารณสุข จำนวน 362 โครงการเป็นเงินทั้งสิ้น 22,966,732 บาท 91 สตางค์ ได้รับรางวัลความภาคภูมิใจระดับจังหวัดระดับเขตและประเทศจำนวน 36 รางวัล คณะผู้บริหารและบุคลากรทุกหน่วยงานจะมุ่งมั่นพัฒนาระบบบริการทางการแพทย์และสาธารณสุขในทุกมิติ ให้มีคุณภาพได้มาตรฐานเพื่อดูแลระบบสุขภาพประชาชนจังหวัดระนองให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีอย่างต่อเนื่องตลอดไป